สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเชฟแดงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีความอร่อยมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูบ้านๆกันสักหนึ่งเมนูนะครับ นั่นก็คือแกงปลาดุกใบชะพลูนั่นเองนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆตามกันมาเลยนะครับ เราก็จะมาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันนะครับ ก็จะมีปลาดุกนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นนะครับ ใบชะพลูนะครับ ล้างทำความสะอาดเช่นกันนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยนะครับ กะทิครับ กะทิวันนี้ผมก็จะใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะครับ พริกแกงเผ็ด แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เพิ่มรสชาติด้วยผงชูรสครับ เราก็มาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะเอากะทินะครับ ใส่ลงไปนะครับ กะทิเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนก่อนเนาะ เราก็ใส่ไปก่อนหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับ พริกแกงเผ็ดนี่ก็จะใช้ประมาณหกสิบกรัมนะครับ เพื่อนๆ ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เขาหอมก่อนนะครับ ให้พริกเขาสุกแล้วก็หอมก่อนนะครับ เพื่อนๆ นี่นะครับ พอพริกเราเริ่มสุกเริ่มหอม ได้ที่แล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปอีกนะครับ เราก็จะเติมไปอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เพื่อนๆ นะครับ แล้วก็รอให้กะทิเนี่ยมันเริ่มแตกมันนะครับ แล้วเราก็จะใส่ส่วนสุดท้ายเนี่ยลงไปทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ แล้วรอเขาเดือดนะครับ แล้วเราก็จะเอาปลานะครับ ปลาดุกที่เราหั่นเรียบร้อยเนี่ยใส่ลงไปในพริกแกงที่เราผัดนะครับ แล้วก็ผัดรวมกันเลยนะครับเพื่อนๆ ผัดตรงนี้ผัดให้เขาสุก สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำปลาดุกนะครับ ผัดกับพริกแกงอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ เราก็ผัดไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปนะครับน้ำเปล่าเนี่ยเราก็จะใช้ประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้กะทิสดเนี่ย ก็ใช้หางกะทินะครับ เติมลงไปเลยนะครับ ประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร นะครับ จากนั้นรอเขาเดือดนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันด้วยน้ำปลานะครับ สองช้อนโต๊ะ นะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะครับ นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมรสชาติด้วยผงชูรสนะครับ ก็ประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผงชูรสก็ข้ามมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวนะครับ ให้ปลาเขาสุกนะครับ นะครับ และเมื่อเดือดแล้วเราดูว่าปลาสุกแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ใบชะพลูลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะคน ใบชะพลูเนี่ยให้ เข้ากันกับ น้ำแกงของเรานะครับ ขั้นตอนนี้ก็เราก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับ เราจะคนให้ใบชะพลูของเราเนี่ยแค่สลดนะครับ ก็พอครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตักเสิร์ฟกันนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆลงไปดูที่ใต้คลิปนะครับ ผมจะ ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงปลาดุกใบชะพลูของเรานะครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับ รสชาติจัดจ้านอร่อยอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ก็เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะครับ ที่เชฟแดงนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ